สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ วันนี้มา ให้อาหารเสริมกับเด็กๆ นี่วันนี้เสิร์ฟด้วยใบมอน เคนี้เรียกใบมอน ทางภาคกลางอาจจะเรียก ใบหม่อน นะ เป็นใบเดียวกัน เป็นทั้ง ต้นมัสเบอรี่นะ ประมาณนั้น เราเก็บใบเก็บยอดอ่อนๆ ให้แมลงเรากินได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่อันนี้ทำจะควบคู่กับการให้อาหารนะ เสริมๆกันไป ควบคู่กันไป ไม่ได้เน้นหนักไปด้านใดด้านหนึ่ง นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังเจริญอาหาร กินเยอะ ท้องก็จะอืด ก็จะเสริมในเรื่องพืชผักคู่กับหัวอาหารให้เขาด้วย อ่า แล้วก็โดยธรรมชาติแมลงเขาจะชอบกินพืชผักอยู่แล้ว เรานำมาเลี้ยงนะ เราก็เลยปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนโดยการเลี้ยงด้วยหัวอาหาร นะ ซึ่งมันก็จะสะดวก ซึ่งมันจะสะดวก ขออภัยลิ้นรัว ซึ่งมันจะสะดวกในการจัดการในการเลี้ยงของแต่ละท่านแต่ละฟาร์มนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ของอันนี้เลี้ยงอยู่ จะใช้การผสมผสาน แล้วก็ เน้นที่ เราสะดวกด้วยนะคะ พืชผักขออย่างเดียว ให้ปลอดสารพิษ ระวังเรื่องนี้ แล้วก็เขาจะชอบพวกยอดอ่อนๆ กิ่งก้านอ่อนๆ ผักทุกประเภท กินได้หมด ใบไม้ใบหญ้ากินได้หมด อ่า หนึ่งวัน ภารกิจ ในการเลี้ยงจิ้งหรีดในช่วงวัยนี้ประมาณ ยี่สิบ วันบวก ไม่มีอะไรมาก ดูน้ำดูอาหารเสริมผักบ้างนิดหน่อย เท่านี้ก็ถือว่าจบงานนะคะ